วันที่ 20 มกราคม 2566 เจ้าหน้าที่ทหารเรือจากหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีนำโดยพลเรือตรีสมานขันธพงศ์ผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงนาวาเอกวรรณะเกื้อทิพย์ผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีนาวาเอกสัญญาณจอมหัวหน้าฝ่ายยุทธการและการข่าวสนธิกำลังกับฝ่ายความมั่นคงจับกุมตัวนายกฤษดาอายุ 39 ปีกับนางนันทิดาอายุ 42 ปีสองผัวเมียชาวจังหวัดร้อยเอ็ดขณะกำลังขับรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนบใบไม้ยอยักษ์ 9288 ประจวบคีรีขันธ์บรรทุกเนื้อหมู 4,400 กิโลกรัมมูลค่า 1,100,000 บาทโดยจับกลุ่มได้ที่ชายแดนไทยลาวริมฝั่งแม่น้ำโขงทางทิศเหนือบ้านคันพลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีสองผัวเมียให้การรับสารภาพรับจ้างขนเนื้อหมูดังกล่าวไปส่งห้องเย็นชื่อดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์โดยจะได้ค่าจ้าง 3,000 บาทเมื่อส่งถึงที่หมายแต่มาถูกจับกุมตัวเสียก่อนนายกฤษดาผู้ต้องหายังให้การรับสารภาพว่าผู้ว่าจ้างได้เคลียร์เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยแล้วจึงตัดสินใจนำรถมาขนเนื้อหมูดังกล่าวโดยจะมีกลุ่มบุคคลนำใบอนุญาตเคลื่อนย้ายสัตว์มาให้เมื่อถึงที่นัดหมายแต่มาถูกจับกุมตัวเสียก่อนด้านนาวาเอกวรรณเกื้อทิพย์ผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีเผยว่าเนื่องจากเนื้อหมูที่บ้านเราราคาสูงโดยเฉพาะช่วงเทศกาลตรุษจีนเนื้อหมูจะขายดีจึงทำให้มีการลักลอบนำเข้าเนื้อหมูจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมีราคาต่ำกว่าเข้ามาจำหน่ายอย่างต่อเนื่องแทบทุกวันซึ่งการข่าวระบุชัดขณะนี้มีเจ้าหน้าที่ของรัฐบางหน่วยร่วมขบวนการในการออกใบอนุญาตเคลื่อนย้ายสัตว์และซากสัตว์โดยฝ่ายความมั่นคงกำลังสืบสวนเชิงลึกเพื่อรวบรวมเอกสารพยานหลักฐานต่างๆส่งให้พนักงานสอบสวนเพื่อเอาตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐรายนี้มาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด